วันพิเศษอะไรไหมครับ
วันทำบุญ
ทำบุญหน้าร้านพอดีวันเกิดลูกชายนะคะ
โอ้ลูกชาย นี่ทำทีให้นิดหน่อยเป็นใบไม้หน้าใหม่กันนะ
ไปจะแสดง ใส่หน้าร้านว่า
หน้าใหม่หน้าใหม่ ลูกกี่คนละ
ลูกชายแฟนคุณนรินทร์นะคะ
โอ้ โอ้โอ้มาบ่อย
ค่ะ
อัศวะชยปันเปลี่ยน คุณอะไรลูกชายก็เปลี่ยน เกศสินุนอะไรนะ
ครับ
ค่ะ
เกศสินุน โอทาบสี โอ้
จำได้ดีนะครับ
ฮะ
จำนะจำ
พระคุณเจ้าจำได้ดีดีใจ
พระคุณเจ้าจำได้ดี
เขาก็มาประจำ
ค่ะมาประจำ
กับแฟนเขาเนี่ย วันหนึ่งเขาพาคุณย่าทวดมาด้วย
ค่ะ
ครับครับวันนั้นเลย
เห็นป้ายอยู่โรงเรียนอุบลอะไรอุบลนอก
วิทยากร
อุบลวิทยากรเห็นป้ายอยู่นั่นน่ะโอ้คุณโยมเป็น
ค่ะ ค่ะ เป็น
เจ้าภาพ
สอนที่นั่นนะคะ
ผมสอนอยู่นั่นเกษียณอยู่นั่นครับ
โอ้เป็นเจ้าภาพเห็นอยู่นะ แต่เห็นตอนมีนาออกไป อ๋อคุณโยมนี่เอง
ครับรั้ว
ใช่ใช่ ตอนเกษียณอยู่นี่นะเกษียณอยู่โรงเรียน
ครับอุปตุมวิทยากร
โอ้สาธุสาธุ
ก็ใส่ อยู่หน้าร้านค่ะหน้าร้านลูก้ชายนะคะก๋วยเตี๋ยวปอประทีป
โอ สาธุสาธุสาธุโอ้
ค่ะ
คุณโยมตักบาตรได้ไหม
ค่ะ พอดีเข้าพรรษา คุณหมอนัดวันนั้นค่ะ
วันเกิดของคุณโยม
เกศศินนท์นะคะ
คุณ เกียรตินนท์โอ
ค่ะ
้ เกียรตินนท์เนาะเขาเปลี่ยนชื่อเกียรตินนท์เนาะ
ค่ะเกศศินนท์ทาบศรี
โอ้สาธุสาธุ วันนี้คุณพ่อ อานนท์ทาบศรีคุณแม่ สิริพรทาบศรี ได้มาทำบุญตักบาตรวันนี้ ในโอกาสที่เป็นวันคล้ายวันเกิดของลูกชายคือนายเกียรตินนท์ ทาบศรี ปกติคุณโยมเกียรตินนท์ทาบศรีก็มาทำบุญตักบาตรเป็นประจำ แต่วันนี้คุณแม่ก็จะมาทำบุญให้เป็นวันในวันเกิดของลูกชายอายุครบรอบ เท่าไหร่
ปี 35
35 ปี ก็ขอบารมีหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่แปลง จงปกปักรักษานายเกศศินนท์ ทาบศรี ขอให้มีปรมัยแข็งแรง อยู่เย็นเป็นสุข มีความสุขความเจริญ เจริญด้วยปรมัย เจริญด้วยโภคสมบัติ ทรัพย์สินเงินทอง อายุวรรณะสุขะพละ ทุกทิพาราตรีกาลทุกเมื่อเทอญ สาธุ สาธุ ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา
สัพพีติโย
วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัส
สะตุ มาเต
ภะวัตวันตะราโย
สุขี ทีฆา
ยุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง สาธุ สาธุ